สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สถานการณ์ของคริปโตยังคง sideway up ขึ้นมานะครับ
ลงลุงเทรดคริปโต
เริ่มค่อยๆบวกขึ้นมานะครับ จากเมื่อวานนี้ sideway ออกด้านข้างนะครับ เป็นจังหวะ ซึ่งมันเป็นไปตามจังหวะของราคานะครับ ที่จะต้องมีการสลับสีแดงสีเขียวนะครับ ส่วนวันนี้เป็นสีเขียวนะครับ เห็นได้จากนะครับ เมื่อวานเราเห็นจังหวะของการที่ลุงบอกไปแล้วนะครับว่าเมื่อไรก็ตามที่เห็นสัญญาณของการที่เป็นโดจินะครับ สัญญาณโดจินะครับ ในวันถัดไปราคาก็จะบวกขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือโดจิแล้วก็บวกขึ้นมา ก็เป็นจังหวะเช่นนี้นะครับ ทีนี้ราคาจะค่อยๆบวกขึ้นไป แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่เท่าไหร่ใกล้ที่สุดนะครับ เรายังคงเก็งกำไรต่อไปนะครับ ดูจากฟิโบนัชชีนะครับ ล่าสุดนะครับ ราคานะครับจะไปที่ใกล้ที่สุด ตอนนี้นะครับมันจะขึ้นไปที่ประมาณ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด คือ สามล้านห้าแสนบาทนะครับ ทีนี้นะครับ จากตรงนี้ราคาจะค่อยๆสวิงกลับขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรครับ ตรงนี้ Bollinger Band เจอ Linear Regression สิ่งที่มันทำมันจะค่อยๆผลักตัวเองขึ้นไปนะครับ ขึ้นมานะครับและมันเป็นไปตามจังหวะของ อาร์ เอส ไอ นะครับ จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับ ทุกคนครับครับ สัญญาณที่ลุงดูแล้วก็แนวโน้มของมันก็คือดูจาก อาร์ เอส ไอ นะครับ สัญญาณ อาร์ เอส ไอ แต่ว่าโดยหลักการนะครับ เราจะดูจากเครื่องมือนะครับที่เป็นสองเครื่องมือก็คือ Bollinger Band แล้วก็ Linear Regression นะครับหลายคนก็ถามมาว่ามีการเซตค่าอย่างไรอะไรอย่างไรบ้าง ไม่มีอะไรบ้างนะครับ เราก็เข้าไปตามปกตินะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นไป ไม่ต้องเซตค่าอะไร มันเป็นไปตามเครื่องมือของของมันอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นเราจะใช้ตัว Bollinger Band นะครับ เราก็เรียก Bollinger Band ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งค่าธรรมดานะครับ เปลี่ยนแค่สีเฉยๆให้มันดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้น ตรงกลางก็เป็นสีอะไรดี ตรงกลางก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ในด้านบนนะครับ นี่คือด้านบน ส่วนด้านล่างก็เป็นสีแดงนะครับ ให้เขาหนาชัดเจนแค่นั้น นี้ราคาก็จะเป็นไปตามจังหวะของมันก็คือมันจะวิ่งไปตามเส้นที่หนึ่งกึ่งกลางเส้นที่หนึ่งก่อน แล้วก็จะมาที่เส้นที่สอง แล้วจะขึ้นไปเส้นที่สาม จะไปที่สามล้านห้าแสนบาท ฉะนั้นราคาจังหวะมันต้องรอโอกาสมันขึ้นไปก็อีกประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์สามอาทิตย์ นั่นก็คือเดือน ปลายเดือนธันวาคมนะครับจะกลับขึ้นไปที่สามล้านห้านะครับ ธันวาคมนะครับตอนนี้ก็วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ขออภัยนะครับยี่สิบเจ็ดนะครับ ต้องเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับต้องขออภัยนะครับขออนุญาตแก้ ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็แก้กันเห็นๆนี่แหละครับยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับก็ขออภัย บอกไปว่ายี่สิบหกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับราคายังคงจะต้องค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปก็อยู่ที่ท่านนักลงทุน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะเข้าเก็งกำไร จังหวะของเขา ยืนยันขาขึ้นด้วย BTC ที่เป็น ยู เอส ดี นะครับ ก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นมาที่เส้นที่หนึ่ง ที่เส้นที่สองไปเส้นที่สาม ก็เป็นไปตามจังหวะนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็น คล้อยตามธรรมชาติเป็นไปด้วย นี้เราจะเก็งกำไรอย่างไรนะครับ จริงๆทุกตัวสามารถที่เก็งกำไรได้หมดเลยทุกตัวดูจะบวก เป็นสัญญาณบวกเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่า ลุงเล่นคริปโตในลุงแนะนำว่าควรที่จะ เก็งกำไรใน Dogecoin นะครับ ไปดูจังหวะ Dogecoin นะครับตัวเดิมจากที่ลุงเก็งกำไรเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับราคาก็ค่อยๆขยับขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ แต่ ในเจ็ดวันต้องนับไปนะครับเจ็ดวันนี้จะต้องมีสีแดงหนึ่งวันนะครับ ตอนนี้มันขึ้นมาหกวันแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถ้านับตัวนี้ก็จะเป็นหกนะครับ เพราะฉะนั้นในไม่ไม่วันพรุ่งนี้วันมะรืนราคามันก็จะย่อลงมาเป็นสีแดงนะครับ เรื่องปกติของมันนะครับเพราะฉะนั้น ท่านก็อาจจะรอช้อนที่ราคาต่ำกว่านี้นะครับ ให้ราคามันค่อยๆ ลงต่ำกว่านี้อีกนิดนึงให้มันเป็นสีแดงนะครับ เพื่อความชัดเจนในการที่รอช้อนแต่ตอนนี้ก็ถือว่า ถ้าตอนนี้ท่านก็บอกว่าราคามันแพงไปหน่อยนึงเราก็อย่าเพิ่งเข้าซื้อนะครับ รอให้ราคามันย่อลงมาท่านอาจจะซื้อที่ราคา ต่ำกว่านี้ที่ประมาณสักสี่บาทแปดสิบหรือสี่บาทเจ็ดสิบก็ได้ ตอนนี้ราคาก็จะวิ่งขึ้นไปที่จุดที่หนึ่ง ขึ้นมาที่จุดที่สองแล้วขึ้นไปที่จุดที่สามนั่นเอง เป็นไปตามจังหวะของราคานะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ทำกำไรตามจังหวะตามสเต็ป ไม่มีความ กังวลใดๆนะครับ นี่คือ Dogecoin นะครับ แต่อีกตัวหนึ่งที่ให้ความสำคัญก็คือตัว XRP XRP เป็นแนวโน้มใดนะครับไปดูจังหวะ XRP ตอนนี้ขึ้นมาที่หนึ่งแล้วนะครับ ตรงเส้นกึ่งกลางแล้ว จังหวะถัดไปก็จะค่อยๆขึ้นไปที่เส้นที่สอง แล้วก็จะสูงขึ้นไปที่แนวต้านเส้นที่สาม โดยนะครับ ยืนยันด้วย Fibonacci นะครับ เราลาก Fibonacci ดูนะครับดูความ ขึ้นลงของเขาว่าเป็นไปตามจังหวะหรือเปล่านะ ก็ แค่นี้นะครับก็จะเห็นว่า Fibonacci สูงสุดก็จะไปที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ที่ แปดสิบแปด บาท หุ่นเนี้ยนะครับ ราคาก็จะวิ่งขึ้นไปที่ แปดสิบแปด บาท จากราคาล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด บาท นักทุนจะเชื่อหรือเปล่าก็ต้อง อยู่ที่นักทุนมองแล้วกัน แต่ว่าถ้าเกิดท่าน ดูคลิปต่างๆของลุงมานี่เป็นหลักเดือนเป็นหลักปีเนี่ย ก็จะค่อยๆเห็นว่าลุงเล่าอะไรแล้วมันจะค่อยๆเป็นไปตามนั้น เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ท่านจะเข้าเก็งกำไรหรือไม่เข้าเก็งกำไร ก็เป็น ที่นักลงทุน ทำกรรมหรือไม่ทำกรรมก็อยู่ที่นักลงทุนเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติกรรมของใครกรรมของมันนะครับเพราะฉะนั้น ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับเพราะฉะนั้นนะครับ สามสิ่งที่เราจะต้องพึง พึงเข้าใจความเป็นไปตามของธรรมชาติ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเราก็จะ ลงทุนได้อย่างถูกต้องเพราะฉะนั้น ควรที่จะคิดดีทำดีพูดดีด้วยการถือศีล ไม่สร้างกรรมใหม่นะครับ มีแต่ทำกรรมดีให้มี บารมีขึ้นมาด้วยการทำทานให้ทานนะครับ แล้วก็ ให้รู้จักสำนึกนะครับด้วยการภาวนาขอบคุณสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาครับ ฉะนั้นสามสิ่งนี้ท่านก็ทำวนไปด้วยการทำดีท่านก็จะได้สิ่งดีๆกลับมา แล้วก็จะเข้าใจหลักการความเป็นธรรมชาติเราจะเข้าช้อนซื้อด้วยความถูกต้องเข้าในจังหวะที่ถูกต้องนั่นเอง ฝากท่านนักลงทุนเอาไว้ เราดูตรงนี้เราก็ไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราต้องการอย่างเช่นว่า ตอนนี้เราอยากจะรู้ว่า ตัวราคาของ ของตัวอื่นๆเป็นอย่างไรของตัว โซ ตัว พี แอล เอ็น ของตัวอื่นๆเป็นอย่างไรเราก็เอาไปแทนค่าดู มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ จังหวะก็จะคล้ายๆกันแล้วก็เด้งขึ้นไปคล้ายๆกัน คือการขึ้นลงของราคา มันอยู่ที่กรอบของ Bollinger Band แล้วก็กรอบ Range แต่มันจะตัดสินใจจาก อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี เท่านั้นนะครับ นี่คือ หลักการของมันนะครับโดยส่วนใหญ่ ที่ลุงจับ ก็พิจารณาให้ท่านนักลงทุนได้รับทราบกัน ครับ ฝากท่านนักลงทุน ทำตามความเชื่อของตนเองแล้วก็ทำตามสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะครับ อะไรที่เป็นธรรมชาติเป็นเส้นเป็น เป็นการปฏิบัติที่เป็นกลางเราจะไปซีเรียสกับมันนะครับ ในการที่มันจะขึ้นลงของมันเนี่ยมันจะต้องมี ทิศทางของมันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสสมมติว่าวันวันนี้เราอาจจะเข้าช้อนซื้อแล้วเราก็อาจจะติดดอย ไม่เป็นไรก็รอดูจังหวะถัดไปมันจะค่อยๆกลับขึ้นมา งั้นตอนนี้เราก็ ดี ซี เอ เข้าไปนะครับ ต้องใช้ mindset ของตัวเองแล้วก็ ความ อดทนความอุตสาหะว่าเราลงทุนในวันนี้เราคิดดีเราทำดีแล้วในจังหวะถัดไป ก็จะตอบสนองกับท่านนั่นเองครับ อย่าไปซีเรียสกับมัน เป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะมีความสุขในการลงทุนและสามารถค่อยๆสะสมทานบารมี ให้เกิดกับท่านนักทุนแล้วก็จะมีความสุขมีการ จะสามารถ สามารถที่จะนำสิ่งต่างๆเป็น สิ่งที่ดีๆต่อไปนะครับเราก็สามารถที่จะ ที่จะเบิกเบิกเบิกทานทำทานเบิกบารมี ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ให้สามารถที่จะทำดีคิดดีต่อทุกท่านนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะเข้าใจแล้วก็ทำให้เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe ให้ทุกท่านนะครับ ได้มีความสุขใจ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ซึ่งสมาชิกนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ลุงก็ ไม่มีอะไรพิเศษให้ทุกท่านนะครับ ก็ยังคงให้ท่านนั้น เป็นเหมือนเดิมคือหมายว่าเข้ามาก็เจอคลิปของลุงครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไม่มีพิเศษนะครับแต่ท่านทำทาน ทำด้วยใจ ด้วยความสุขใจนะครับก็สมัครสมาชิกเข้ามาเพราะว่า ค่าสมาชิกแต่ละเดือนก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ฝากท่านนักทุนพิจารณาด้วย เราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆด้วยกัน ครับ ก็พิจารณาด้วยนะครับว่าท่านจะ ต้องการอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะครับ จะทำหรือเปล่านั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของลุง ท่านจะ ความเชื่อก็ ถูกดุลพินิจของท่าน ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเบียดเบียนซึ่งกันและกันมีแต่ที่ลุงจะต้อง ชดใช้ การทำทานทำทานมาทำทานมาให้ลุงลุงก็ทำทานต้องทำทาน วิธีทางตอบแทนกลับไป ลบเอาไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไป สวัสดีครับ
มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมา ถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ บิทคับ นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ ไลน์ นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิปลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ลุงเทรดคริปโต